อ่ะสวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับครูเสือ อันนี้คืออะไรขอรับ
สีผึ้งเนื้ออาถรรพ์
สีผึ้งเนื้ออาถรรพ์ เนื้ออาถรรพ์ยังไงล่ะฮะนี่ก็แค่สีผึ้งธรรมดานี่
อืมของมันแรง
ของมันแรงนะของ
ไม่ใช้ก็ไม่รู้
ของใครครับ
ของหลวงพ่อพีนะ
หลวงพ่อพีนะนี่คืออะไรครับเอ้าประหลัดขิก
หัวหอม
ประหลัดหัวหอม
พอหัวหอม
พ่อหัวหอมนะ
งาช้าง
งาหอมงาช้าง
กุมารทองขนองฤทธิ์
กุมารทอง อืม
งาช้างทั้งคู่
สีผึ้งสามชาติป่ะอาจารย์
อันนี้อยู่อยู่ของพ่อมาสามสิบปี
อยู่หลวงพ่อประจำนี่เป็นตลับนะตลับเดิมนะนี่ตลับเดิมเดิมๆนะท่านผู้ชม
ใช่ใช่ท่านพกติดตัวสามสิบปี
สามสิบปีนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเพราะครูเสือท่านอยู่กับหลวงพ่อพีนะตั้งปีอะไรอาจารย์สามห้าเนาะอาจารย์เจอนะ
สามห้า
สามห้านะจนถึงสี่ห้านะครับ ก็อาจารย์ไปทำงานที่กระเบื้องคอตโต้นะแล้วก็อยู่กับหลวงพ่อมาตลอดนะฮะอันนี้ผมที่รับรู้มานะ เสน่ห์เป็นไงครับอาจารย์
โอ้โหสุดๆอ่ะ
สุดติ่งนะเสน่ห์
คนที่ได้สีผึ้งไปได้ไม่ไปไปไม่กี่คน
ครับ
ได้ไปมีเจ้าของที่ธุรกิจใหญ่
เพราะอะไรครับอาจารย์ ถ้าท่านไม่ให้
ๆใช่
ความเหมาะสมเนาะ
เพราะอย่างคือเขาเขาไม่ให้ไปป้ายผู้หญิงไง
ระดับเราคงไม่ป้ายนะสารวัตร
ป้ายแล้วมันแก้อัดแก้ไม่ได้ไง
เฮ้ย ผมไปป้ายน้องไปเอ้ยไม่ใช่พูดไปผิดนะฮะเอ้ยพูดไปแล้วอันตรายนะฮะท่านผู้ชมฮะเออนี่ฮะนี่คือสีผึ้งที่ครูเสือพูดถึงนะ นะครับท่านผู้ชมเขาเรียกสีผึ้งสามชาติไหมอาจารย์
ของมันต้องมีใช่ของมันต้องมี
ของมันต้องมีนะ สีผึ้งเขาเรียกว่าสีผึ้งหลวงพ่อพีนะปีอะไรนะอาจารย์เราๆอีกทีฮะ
อยู่ของพ่อหลวงพ่อทำตั้งแต่ปีหนึ่งกว่า
หนึ่งกว่าๆนะก็ผสมมานะนี่ท่านผู้ชมฮะอ่า
อันนี้มีส่วนผสมของสีผึ้งพระเดิมด้วย
สีผึ้งหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพด้วยนะครับอืมนะครับโอเค